ครับสวัสดีครับพี่ซีทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับ เอามื้อนี้นะครับแอดจะมี สูตรมาฝากนะครับ สูตรเก่าสูตรโบราณนะครับ <coughs> ซึ่ง ของแอดมีสูตรโบราณอยู่สามสูตรนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ลงให้สูตรเดียวนะครับ อีกสองสูตรไม่ได้ลงให้นะครับก็เลย พลาดไปนอกครับนอกในงวดที่ผ่านมานะครับ อีกสองสูตรไม่ได้ลงบังเอิญไป ลงสูตรที่บ่เข้าเลยนะครับ สองสูตรที่เหลือนะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับน่าเสียดายเนาะครับเนาะเอางวดนี้แอดก็เลยจะขอโอกาสนี้ ลงสูตร <coughs> โบราณ เอฟ ซี เบิง เอฟ ซี ชมนะครับ เพื่อมักเพื่อชอบก็ค่อยจัดนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับสูตร สูตรเด็ดโบราณนะครับ เดี๋ยวชม ไม้มงคลสะก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไป ชมสูตรนะครับ ชมไม้มงคลก่อนนะครับ ต้นดาบพระอินทร์นะครับ ครับส่วนทางด้านนี้เป็นว่านนกคุ้มแล้วก็ว่าน อันนี้เป็นว่านอีดอกทองนะครับว่านดอกทองนะครับ ส่วนต้นนี้เป็น ต้นยาสมุนไพรนะครับเด้อบังเอิญมาเกิดอยู่นี่นะครับแอดปลูกไว้ทางหลังบ้านนะครับ ในช่วงนั้นอาจจะเมล็ดหล่นลงนะครับแอดเอามาเป็นดินปลูก ก็น่าจะติดมานำนะครับตำแยแมวนะครับ ต้นตำแยแมวนะครับ แก้หอบหืดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้นพันงูขาวอันนี้ก็เป็นสมุนไพรนะครับ เป็นวัชพืชที่เกิดขึ้นตาม พื้นที่ตามพื้นที่รอบบ้านนะครับ เป็นพืชสมุนไพรเช่นกันนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ออกดอกนะครับ อีก ประมาณเดือนหนึ่งก็คงจะออกดอกนะครับหญ้าพันงูขาวนะครับ ก็ไปต้มใส่กับ ราก ยุบยอบนะครับไม่ยาลาบหน่อยนะครับ หรือว่ายุบยอบบ้านเฮา แล้วก็อ้อยดำนะครับจะ ช่วยขับปัสสาวะนะครับ สำหรับต้นพันงูขาว แล้วก็พันงู งูแดงนะครับ หรือว่าตามภาคอีสานห้อง หญ้าคุ้ยงูนะครับ ไปต้มใส่กันจะช่วยขับปัสสาวะนะครับ เป็นพืชสมุนไพรนะครับ ทางด้านนี้เป็นว่านสาวหลงนะครับว่านสาวหลง และก็ไม้มงคลอีกหลายๆอย่างนะครับ ก็จำซื้อว่าค่อยได้นะครับเนาะ ว่านดักแด้ ดักแด้แล้วก็ กระชายดำ เอาเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวแอดจะพาเข้าไป เบิ่งไปชมตัวเลขแนวทางสูตรนะครับ นี่แหละครับสูตรในงวดที่ผ่านมานะครับ สลากออกวันอังคารน่าเสียดายนะครับ สูตรนี้บ่ได้ลงให้นะครับ นี่ครับห้า แปดสามนะครับห้าแปดสาม เข้าสามตัวตรงเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับเพราะว่าแอด เกิดบ่ค่อยว่างนะครับเลยบ่ได้ลงให้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ห้าแปดสามนะครับ เข้าตรงเลยนะครับแอดไป จับแต่ว่าบ่ได้เอาลงในคลิปก็คือจับสามหนึ่งแปดหนึ่งแปดสามนะครับที่ลงในคลิปสั้นนะครับเด้อพอบ่มีเวลาแล้วมือนั้นนะครับ แอดบ่ได้เอาสูตรนี้ลงให้เห็นแต่ว่า เอาตัวเลขลงให้ก็คือเอาลงให้ผิดตัวนะครับจับคู่ผิดตัว นะครับจับสามหนึ่งแปดที่ลงในคลิปสั้นนะครับเนาะ บ่ได้จับ ห้าแปดสามให้นะครับขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับในงวดนี้แอดจะเอาสูตรนี้ลงให้เบิ้งนะครับ สูตรนี้ลงให้ดูนะครับงวดนี้ออกวันพฤหัสเดี๋ยวแอดจะให้ชมเบิ้งให้ชมนะครับ นี่ครับอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้จะเข้าล่างนะครับสี่สองนะครับ สี่สองนะครับที่แอดจับแอดมาจับเอาอยู่สี่สองก็ลงตัวพอดีนะครับ เข้านะครับอยู่ในคลิปสั้นนะครับแอดแต่ว่าแอดบ่ได้เอา ตารางนี้ลงนะครับบ่ได้เอาตัวสูตรลงแต่ว่าแอดเอาตัวเลขลงก็คือสี่สองนะครับแล้วที่แอดไปเห็นอยู่ที่ต้นประดู่เก้านางก็เห็นสี่สอง และเห็นอยู่ที่องค์พญานาคนะครับอยู่ที่ วัดแห่งหนึ่งนะครับ องค์พญานาคขาวมือนั่นแบตหมดนะครับแอดเลยบ่ได้ลงให้นะครับที่ว่า แต่ว่าแอดไปเห็นสี่สองกับแปดเจ็ดนะครับ ก็เลยบอกแต่หลวงปู่หลวงตาอยู่ที่วัดนั่นนะครับ ว่า สามหนึ่งแปดแล้วก็แปดเจ็ดแล้วมาเห็นอยู่ที่องค์พญานาคเห็น สี่สองแล้วก็แปดเจ็ดนะครับบ่รู้ว่าหลวงปู่หลวงตาเพิ่นจะได้จัดบ่แต่ว่าแอดยังบ่ทันได้เข้าไปอีกนะครับสำหรับวัดนั้นนะครับ ซึ่งเพิ่นสร้างองค์พญานาคยังบ่ทันได้เสร็จนะครับองค์ปู่ น่าจะเป็นองค์ปู่ ศรีสตนาคราชหรือจังใดนี่นะครับแอดจำอาจจะ จำผิดจำเพี้ยนนะครับ นี่ครับสี่สองนะครับเข้าสองสูตรนะครับ สำหรับตำรา ตำรานี้นะครับนี่ครับแอดเอาลงแต่สูตรนี่นะครับซึ่งแอดเอาลงแต่สูตรนี่เนาะ ก็เลยพลาดไปนะครับห้าแปดนะครับบ่มีสามมันเป็นสี่ นะครับบ่มีสองแต่เป็นหนึ่งนี่แหละครับสาเหตุที่ลงพลาดนะครับ แอดเอาลงสองสูตรนะครับ เอาเอาลงสูตรหนึ่ง แต่ว่าอีกสองสูตรหนึ่งไม่ได้ลงนะครับขอโทษขออภัยงวดนี้แอดจะเลยจะลงให้นะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเบิ่งสูตรกันเลยนะครับ สูตรนี้นะครับในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ จะเห็นกันชัดบ่เนาะที่นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับสำหรับสูตร สำหรับสูตรก็มีในตารางนะครับก็มีเก้ามีสองมีแปดมีศูนย์มีห้ามีเจ็ดมีสี่นะครับอ่าสองตัวซ้ำกันแอดก็เลยถือโอกาสตัดออกเลยนะครับตัวหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรโบราณเก่าแก่งวดวันที่หนึ่ง เดือนกรกฎาคมหกห้านะครับเด่นสอง เจ็ดเก้าแปดนะครับเด่นสี่ตัวนะครับตัวประกบมีห้ามีสี่มีศูนย์นะครับ จับคู่สามตัวโต๊ะเต็งนะครับ เก้าเจ็ดสอง นะครับเก้าเจ็ดสองนี่ก็จะตรงกันกับที่แอดไปทำพิธีขออยู่ที่ ประดูเก้านางนะครับญาเพิ่นนะครับเนาะ ญาสี สีจันนะครับ เอาแล้วก็มีสองเจ็ดห้า แปดสองเจ็ดศูนย์ห้าแปด ห้าสี่เจ็ด เก้าแปดสี่ เก้าห้าเจ็ดเก้าแปดห้านะครับ ก็เลยวงกลมให้ที่เก้าเจ็ดสอง เก้าแปดสี่ เก้าแปดห้านะครับแต่ว่าตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อสองแปดห้านะครับสองแปดห้านะครับเป็นของแถมให้นะครับ สองแปดห้านะครับ นี่ครับเก้าเจ็ดสองนะครับเด้อ ตัวเด่นเก้าเจ็ดสองนะครับ ตัวที่เน้นๆให้นะครับ เน้นให้สี่หางนะครับสองแปดห้าเก้าเจ็ดสอง เก้าแปดสี่เก้าแปดห้านะครับสำหรับแปดสำหรับสามตัวนะครับ เอามาจับคู่สองตัวที่นี่ครับสอง จับคู่สองตัวบนล่างนะครับกลับด้วยนะครับมีสองหาสองเกต สองแปดสองเก้าเจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเก้าแปดห้าแปดเจ็ดเก้าสี่เก้าห้า สี่แปดศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดหก นะครับแต่ว่าวงกลมให้ที่สองเจ็ดเจ็ดสองนะครับกลับให้แล้วนะครับสำหรับสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ แล้วก็สองเก้า เจ็ดเก้าแปดเจ็ดสี่แปดนะครับ วงกลมให้ที่หกหางนะครับ วงกลมให้ที่หกหาง นะครับแต่ว่าตัวกันก็มีเจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดห้านะครับ ตัวกันมีให้สามตัวนะครับ ส่วนอื่น ส่วนอื่นก็ตามแต่ เอฟ ซี จะดนจิตดนใจตรงใจกันบ่นะครับตรงกันไหมถ้าตรงก็จัดนะครับ หรือว่าถ้าบ่นั้นก็จัดเฉพาะในนี่นะครับที่วงกลมให้นะครับ หรือว่า เอฟ ซี ตรงจิตตรงใจกับ ตัวเลขตัวใดที่ถูก ตาถึงตึงใจที่ตรงกันก็ค่อยจัดนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับมักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางสูตรนี่นะครับ แต่ว่าก็เคยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้ลงสูตรนี้นะครับลงอีกสูตรหนึ่งที่ว่าหลุดไปนะครับ ก็คือเป็น สี่หนึ่งนะครับเป็นห้าแปดทีครับ บ่เข้านะครับสำหรับสูตรนั้น สองสูตรนี้เข้านะครับแอดก็เลยเอาสูตรที่เคยเข้ามาลงไห้กวนเลยนะครับในงวดนี้ งวดสิบเจ็ด เอองวดวันที่หนึ่งนะครับเดือน กันยายนหกห้านะครับ เอามาชอบจัดเลยนะครับ ทางช่องสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ สำหรับ สูตรนี้ก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากเพียงแค่นี้นะครับเนาะ หรือว่าในช่วง โค้งสุดท้ายนะครับบางที่แอดจะตัดออกอีกแล้วก็จะลงในคลิปสั้นให้อีกเด้อครับเด้อ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับแอดลงในคลิปสั้นสี่สองตรงนะครับแต่ว่าสามตัวพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ สามตัวคือหนึ่งสามแปดนะครับสำหรับท่านใดที่ไปโต้ก็เป็นหนึ่งแปดสาม หนึ่งสามแปดนะครับกับบ่เข่าเนาะครับเนาะพลาดนะครับสำหรับสามตัวนะครับส่วนท่านใดที่ไปตัดเลนสองตัวก็ได้เนาะครับเนาะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชม ท่านผู้ชมทุกท่านที่เขามากด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวยก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโชคโชคมันมันมีโชคมีชัยเดินทางก็ขอให้ไปตลอดปลอดภัยนะครับ สื่อตัวได้กระดุนจิตดลใจให้ถูกทั้งบนทั้งล่างพ่อได้สร้างบุญสร้างกุศลพ่อได้ ใส่ได้สอยเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีกันทุกทุกท่านครับผม